ส่วนตัวแล้วกันมองว่าก็ถือว่าเหมาะสม ไม่ได้นอยอะไรผมมองว่าผลประโยชน์ที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับวงการบันเทิงไทยเรามันมากกว่าที่จะมาห่วงคอมเมนต์เหล่านี้
พี่เป้คืออะไรยัง
ค่ะค่ะคุณเท้าวันนี้ออกเป็น เรื่องนะคะที่ไม่ได้
ครับผม Secret Exhibition นะครับก็เป็นงานที่สรรพากรจัดขึ้นนะครับผมที่โคกับทาง
ค่ะ
I Double Field นะครับจะเป็นนิทรรศการที่เหมือนกับว่าโชว์มุมมองของบ้านนะครับในมุมมองต่างๆนะครับมีทั้งห้องนอนนะครับห้องน้ำแล้วก็ ห้องกินข้าวนะครับเพื่อเป็น ตัวแทนความรู้สึกต่างๆของคนในครอบครัวนะครับซึ่งผมมองว่าก็เป็นพื้นที่ที่ดีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีความสนใจในเรื่องบ้านเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดมาที่เนี่ยก็จะได้คำตอบที่ตัวเองต้องการกลับไปแน่นอน
งานจัดที่
ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 มกราคมนี้นะครับ
ก็ตัวนนคุณชอบมุมอะไรเป็นพิเศษไหมครับเวลาเราใช้ชีวิตของเรา ได้พักผ่อนไหม
ถ้าพักผ่อนก็แน่นอนครับต้องเป็นห้องนอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่า ก็เราเหนื่อยๆกลับมาการได้ทิ้งตัวลงเตียงนอนที่เราคุ้นเคยมันเป็นสิ่งที่ฟิน
เราชอบความอะไรในห้องนอนของเราเป็นพิเศษพิเศษสุดที่แบบเฉพาะ
หมอน
เตียงนอน หมอนครับผมหมอนใช่ใช่เพราะว่าหมอนเนี่ยผมลองซื้อมา10ที่ได้กว่าจะเจอหมอนที่มันเป๊ะกับคอเราจริงๆอะไรเราก็เลยมันรู้สึกว่ามันพิเศษสำหรับเรา
ค่ะ
มันเหมือนกันเผื่อใครที่อยากมาก็แฟนแต่ว่าหรือไลฟ์สไตล์ก็มาที่นี่
ครับผมก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาแนวทางนะครับของบ้านนะครับผมเชื่อว่านิทรรศการนี้ก็น่าจะเป็น บอกคำตอบอะไรหลายๆอย่างให้กับทุกคนได้นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช้อยส์ละกันให้กับทุกคนนะครับก็จะจัดที่สยามเซ็นเตอร์นะครับวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 มกราคมนี้ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ไปรุ่นสร้างตัวสนใจสร้างเรือนหอหรือยัง
ใช่ใช่เอาครับผม
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
ครับครับผม
ท่านคุณครับขอถามถึงเรียกนนกุลได้ใช่ไหมครับไม่ได้ก็ตำแหน่งใหม่ที่เราได้รับเลย
ท่านคะล่าสุดเลยค่ะ
ครับอ๋ออันนี้คือก็จริงๆก็อยากชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันครับเรื่องการเป็นอนุกรรมการเนาะก็ก่อนอื่นเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่รับการแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการนะครับ เฉพาะด้านภาพยนตร์เนาะ
อืม
ซึ่งจริงๆหลายคนอาจจะเข้าใจว่าโอ้เป็นมีอำนาจหน้าที่ที่แบบยิ่งใหญ่มากแต่จริงๆผมจะบอกว่าเปล่าเลยคือในฐานะอำนาจหน้าที่ของอนุกรรมการเนี่ยเป็นแค่เหมือนกับคนที่ รับผิดชอบในวิชาชีพนั้นๆมีความ specialist ทางอาชีพนั้นๆเข้าไปเนี่ยเพื่อจะเสนอไอเดียเสนอโครงการเสนอนโยบายหรือว่ามีปัญหาใดๆก็ร่วมกันเสนอแก้ไขมากกว่านะครับแล้วถึงจะส่งเรื่องเข้าคณะกรรมการอีกทีหนึ่งเพื่อรับการพิจารณานะครับผม
ไปเข้าประชุมมาเป็นไงบ้างคะ
ไปประชุมมาก็รู้สึกว่า ดีครับผมส่วนตัวผมมองว่าเราเข้าไปหาความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อมูลใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันก็ผมว่ามันว้าวเหมือนกัน
ตื่นเต้นไหมคะตำแหน่งนี้
ตื่นเต้นไหม คือพอเหมือนกับเรามีประสบการณ์การทำกับร่วมงานกับพี่ๆสมาคมนักแสดงมาอยู่แล้วครับเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเข้าไปเพื่อคอมเมนต์เพื่อเสนอไอเดียเนี่ย ก่อนจะได้รับตำแหน่งเราก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วตอนได้รับตำแหน่งเราก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีความ กดดันอะไรเท่าไหร่
เริ่มปฏิบัติการภารกิจตอนไหน
เรื่องอะไรนะ
เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตอนไหน ก็คือประชุมไปแล้วแต่ว่าเขาอันนี้ก็เริ่มเลยแล้วก็
คือจริงๆผมเข้ามาค่อนข้างหลังๆครับตอนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับหลายๆหลายๆโครงการหลายๆไอเดียก็เริ่มมีการลุกหน้าไปแล้วนะครับผมเข้ามาเนี่ยเหมือนเป็นรับข้อมูลมากกว่าแล้วก็แค่คอมเมนต์บางคอมเมนต์นั่นเองที่ผมบางทีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเพิ่มตรงนี้เข้าไปมันจะสมบูรณ์ขึ้นไหมเท่านั้นเองครับ
ถ้าถามว่านนกุลอยากผลักดันอะไรบ้างกับซอฟต์พาวเวอร์ที่ภาพยนตร์ครั้งนี้
ทำอะไรบ้างเหรอครับ โอ้จริงๆผมอยากทำหลายๆอย่างมากเลยครับแต่ว่าไอเดียใหญ่ๆก็ คงเป็นยกระดับคุณภาพวงการบันเทิงนะครับผมแล้วก็ เหมือนที่ให้สัมภาษณ์กับพี่สรยุทธไปเนาะคือผมแค่มองว่าอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าผมแค่อยากให้เหมือนกับว่าเวลาที่ นักแสดงหรือว่าศิลปินบ้านเราไปที่ ต่างประเทศไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากให้รู้สึกว่าเขาได้รับเกียรติ จากเราหรือถ้าเกิดศิลปินนักแสดงจากต่างประเทศมาที่มาร่วมรายการที่บ้านเราก็อยากให้ เขารู้สึกว่าเขาเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานในบ้านเรานี่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ผมมองว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ก็แปลว่าภาพรวมอุตสาหกรรมเราต้องแข็งแรงมากๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับทางสากล
คุณครับสำหรับตำแหน่งนี้มันแบบนอกจากทำหน้าที่อันนี้เราต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ยประชุมตลอดทุกอาทิตย์หรือว่ามันมีเขาเรียกว่ามีเวลาอย่างแน่นอนฟิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ไม่มีเวลาแน่นอนครับแต่แน่นอนว่าเขาต้องบอกล่วงหน้าใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถามว่าต้องไหม ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือถ้าว่างก็เข้าถ้าไม่ว่างก็ไม่เข้าแต่ส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะ อนุกรรมการทุกท่านอย่างน้อยก็ได้ภาพยนตร์เนาะทุกคนเป็นจิตอาสามานะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับทางทุกคนก็จะเข้าใจกันแล้วกันว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าทุกๆคนก็มี passion ในการจะพัฒนาวงการมากๆเพราะฉะนั้นก็จะสละเวลาของทุกท่านนะร่วมประชุมให้มากที่สุดอยู่แล้ว
อันนี้ต้องเขามีระบุเป็นเวลาไหมครับว่ากี่ปีหรือกี่อะไรหรือว่า
วาระเท่าไหร่
ปีละ
กี่ปีหมายถึงอะไร
วาระที่
อยู่ในตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราเป็น กรรมการ
ผมอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับยังไม่ทราบเหมือนกัน
เมื่อพูดผ่านเรื่องน้องมันก็จะมีส่วนที่บอกว่า ดูไม่เหมาะสมในตำแหน่งนี้
อ๋อ ครับผมก็จริงๆก็ เข้าใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นครับเรารู้สึกว่า พอทุกคนเป็นจิตอาสามาเนาะแล้วเหมือนกับว่าพอมันเป็นอนุกรรมการทางด้านภาพยนตร์ผมก็มองว่าทางรัฐอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่ควรจะได้รับความเห็นของ วิชาชีพ
อืม
ให้มันหลากหลายแขนงมากที่สุดในวงการบันเทิงสมมติด้านภาพยนตร์ก็ควรจะมีผู้กำกับนักเขียนบทโปรดิวเซอร์นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในอนุกรรมการด้านภาพยนตร์เนี่ยมีนักแสดงทั้งหมด2ท่าน2คนนะครับก็คือพี่นัทนะครับแล้วก็ตัวผมเพราะฉะนั้นเมื่ออนุกรรมการภาพยนตร์มีทั้งหมด22ท่านนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนแล้วผมก็ส่วนตัวแล้วกันมองว่าก็ถือว่าเหมาะสมแต่ส่วนเรื่องอายุหรือวัยวุฒิ ก็ มันก็หลากหลายความเห็นครับผมแต่ส่วนตัวผมมี
แต่ไม่
passion มากๆในการที่จะ ช่วยเหลือละกัน
มันไม่น้อยใช่ไหมเออมัน
รู้สึกแย่ไหมคนมองอย่างเงี้ยคนมองอย่างเงี้ยมันไม่
อ๋อผมเข้าใจได้ครับผมเข้าใจได้ก็ไม่ได้นอยอะไรผมมองว่าผลประโยชน์ที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับวงการบันเทิงไทยเรามันมากกว่าที่จะมาห่วงคอมเมนต์เหล่านี้ ครับ
ในใจคิดว่าอีกกี่ปีครับประเทศไทยเราแบบวงการบันเทิงไทยแบบเปรี้ยงป้างอ่ะในใจเราจะมีเป้าหมาย
ผมมองว่า2 ปีเหรอฮะน่าจะเยอะไปไม่ใช่
เมื่อกี้เห็นนนกุลบอกว่าอยากให้2 ปี
ฮะคือผมมองว่า ถ้าจะให้เกิดความเคยชินเนี่ย จนทั่วโลกยอมรับอ่ะสุดท้ายแล้วน่าจะเป็น10 ปี20 ปีมันต้องวางแผนระยะยาวครับผมมันไม่ใช่ว่า 3-4 ปีมันจะ
เรียน
คือมันต้องได้รับความยอมรับจากสากลโลกนั่นถึงเท่ากับว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้น ใช่ครับ
ค่ะหนูก็จะถ้าเขาให้อยู่ต่อ10 ปีหนูก็จะลุยต่อ
ก็ตราบใดที่ไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะรัฐไหนหรือว่าภาคเอกชนก็ตามนะครับถ้าเกิดอยากมีส่วนในการ ร่วมพัฒนาใดๆและถ้าเกิดอยากได้ความช่วยเหลือจากผมหรือว่าจากท่านใดก็แล้วแต่ผมว่า ทุกคนก็ยินดีจะช่วยอยู่แล้วไม่ว่าความเชื่อของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม
เมตานิวครบสดทุกข่าว